ครับสวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้มาตกปลากดครับใส่แล้วครับขั้นโกงเลยครับ หากมาข้าวเดียว เบิงเบิงพี่น้องเบิงมาเบิงน้ำกัน เอาได้ละตั้งกล้องให้พี่น้องไปเลย ขาตั้งกล้องไปเลยเอามา ไปตั้งไว้ ใส่แล้วครับโตบัก <laughs> ผมว่ามันบ่ถือไหม โตที่หาครับ ปลากดข้างครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวครับพี่น้อง ปลากดข้างใส่ไงเลยครับผม กินเงียบๆนิ่งๆเลย ว่าสิเก็บเบ็ดงัดขึ้นมาติดเสย ครับผมพี่น้อง ปลากดข้างตัวใหญ่ๆ แต้มที่ห้า เก็บครับผม หาแต้มนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย ลูกมันลูกมันตัวนี้ ใส่ประมาณสี่ขีด เก็บครับพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่โบรถ มีจะใส่บักเอฟเอฟ มาลงข้าวเดียวผมว่ามันสิบ่เอาไหมขั้นหนักเอาอยู่เลย ลุ่นกันยาวๆครับพี่น้อง อ่ะของอยากเก็บปลาครับผม แบบนี้ก็ต่อสิครับ สวยงามครับผมเมือง เก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บ อ่ะลุ่นกันต่อไปครับผม ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเนาะกับสภาพไม้ สะพานครับผม มันมืดครับพี่น้อง มันก็เดือกแล้ว อ่าครับฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ครับผม ลุ่นกันยาวๆครับ แบตกับสีเบิร์ดพ่อแบต อ่าพี่น้องเอา